สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กัน เกี่ยวกับความรักในหัวข้อคนที่เลิกคุยกันไปแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขามีเยื่อใยกับคุณบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีถุงกำมะหยี่ใส่ไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ถุง ถุงแรกนะคะ สีเทาถุงหมายเลข2สีดำและถุงหมายเลข3นะคะ สีเหลืองคัตตาร์ดเลือกถุง หรือสีที่คุณชอบได้เลย แล้วเราไปฟังคำทำนายพร้อมกันว่า คนที่เลิกคุยกันไปแล้วนั้น เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกถุงกำมะหยี่สีเทาถุงนี้นะคะ หรือถุงหมายเลข1นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่เลิกคุยกันไปแล้วนั้น เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายนี้ หวังว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ เล็กๆน้อยๆโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับถุงกำมะหยี่สีเทาถุงนี้นะคะ ถุงหมายเลข1นี้ คนที่เลิกคุยกันไปนั้นเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ที่สำคัญคลิปของเราเป็น timeless นะคะ จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นับจากวันที่ เข้ามาดูได้เลย เพราะว่าพลังงานไพ่จะมีอิทธิพล 1-3 เดือนค่ะมา เช็คพลังงานกันหน่อย เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีไหนนะ ใบแรกเลยค่ะ สี่ถ้วย คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะเนี่ย คุณยังคิดถึงคนรักเก่าหรือคนที่เลิกคุยกันไปอยู่เลยนะเนี่ย ไหนดูซิใบที่สอง The Empress คนที่เลือก ถุงกำมะหยี่สีเทาถุงเนี้ย เป็นคนบุคลิกดี รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่ สวยหล่อใช้ได้เลยนะคะ เป็นคนที่แบบ perfect มาดูใบที่สาม King ถือคทา ใบที่สี่ The Hierophant นะคะ ห้าดาบ ใบที่หกค่ะ 10ถ้วย ปังเด้อ ปังเด้อ 4ถ้วยกับ10ถ้วยตรงกัน Justice นะคะ คุณกำลังจะได้รับความชัดเจน คุณกำลังจะได้รู้ความจริง อะไรหรือรู้มาแล้วด้วยนะคะ King ถือถ้วย อุ๊ย ขอโทษค่ะทุกคน 6คทา มา 6ดาบ มาดูพร้อมกัน คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ มีน พิจิก เมถุน ตุล กุมนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองหมายเลขหนึ่งนี้บอกได้เลย สวยหล่อกันทางนั้นนะคะ แต่ตอนนี้คุณยังคิดถึงคนที่เลิกคุยกันไปแล้วอยู่เลย หรือคนรักเก่าของคุณนั่นเอง คุณยังรู้สึกแบบเหงาคิดถึงเขาเป็นพักๆถึง ที่ผ่านมานะคะ คุณจะได้เป็นคุณได้ตัดสินใจหันหลังให้เขามาแล้ว รู้สึกว่า พอแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ รู้สึกถูกทอดทิ้ง รู้สึกแบบ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ 6ดาบ 5ดาบนี่คือ สิ่งที่มันทำให้คุณยัง move on ทำให้มันเป็นแบบสี่ถ้วยนี้อยู่อ่ะ มันไปมันก็ยังไม่สุดก็ยังมีความคิดถึงอยู่นะคะ ก็ พลังงานไพ่ในตอนนี้ของคุณอ่ะ Justice มาบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณ รอคอยความยุติธรรม หรือรอคอยความชัดเจน รอคอยความจริงอยู่อะไรก็ตาม คุณจะได้รับรู้ในเร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย 4ถ้วย 10ถ้วยมันมานะคะ คุณจะมีคนที่เข้ามามอบความรักให้กับคุณ และเป็นความรักที่ ดี เป็นความรักที่สามารถพัฒนาได้อะเดี๋ยวเรามาดูกัน คนที่เลิกคุยกันไปแล้วนั้นเขาคิดถึงคุณบ้างไหม แต่ที่แน่ๆคุณคิดถึงเขา เพราะว่าการออกมาจากความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณไม่ได้อยากมา แต่มันแบบเหมือนจำใจต้องออกมา มันก็เลยยังคิดถึงเขาอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ Devil ค่ะ Devil สองถ้วย อ่ะ ห้าคาถา ถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมคิดถึงนะเขาอยากมาเจอเนี่ยสองถ้วยคิดถึงเขาอยากมาเจอแต่มันด้วยความอี Devil เนี่ยมันก็ยังมีอีโก้มีความรู้สึกแบบ ยังไม่ไปหรอกเพราะว่าตอนนี้เหมือนมีปัญหาจุกจิกปากเสียงกันเกิดขึ้น ที่ผ่านมานะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงอยากมาเจอไหมอ่ะ อยากมาเจอ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างไอ้คำว่าคิดถึงเนี่ยคิดยังไงเดี๋ยวมาดูกันสิคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างตอนนี้The World หนึ่งเหรียญ อัศวินถือคทาถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ถามว่าเขารักไหมรักนะเนี่ยหนึ่งเหรียญ ถามว่า ความรู้สึกเขาตอนนี้เขาก็อยากกลับมาอยาก กลับมาเริ่มต้นใหม่ไหมอยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมา ปรับความเข้าใจอยากมาเรียนรู้กันใหม่อยู่นะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ การที่ เราคิดถึงเขาและเขาก็คิดถึงเราแต่ด้วยความที่เขามีเดวิลอยู่อ่ะมันก็ยังมีอะไรที่มันขวางกั้นอยู่นะคะถามว่าเขาอยากกลับมาไหมอยากกลับมาถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะก็ เป็นกำลังใจให้ แล้วอ่ะเดี๋ยวดูต่อให้นะคะว่าแล้ว คนที่เลิกคุยกันไปเนี่ยเขาคิดถึงเราเราก็คิดถึงเขาเขาจะกลับมาไหมนะคะไหนมาดู กันนะคะ แถมไปเลยนะคะ คนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาแล้วเขาจะกลับมาไหม เด็กถือเหรียญ สามคทาสองคทาถามว่าเขามีโอกาสกลับมาไหมหนึ่งเหรียญก็มีโอกาสได้กลับมาเรียนรู้กันอยู่นะคะแต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ กลับมาค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ มันยังไม่ได้ขึ้นพลังงานไพ่จะกลับมาอะไรขนาดนั้นแต่ ของคุณมันมี10ถ้วยอยู่แล้วยังไงมันก็ ถ้าไม่ใช่เขาก็จะมีคนอื่นเข้ามามอบความรักให้กับคุณแน่ๆนะคะ สรุปเลยแล้วกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้คนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณบ้างไหมคิดถึงอยากมาเจอแต่มันมีอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เขามาเจอเราไม่ได้ถามว่าอยากกลับมาไหมก็มีแนวโน้มอยากกลับมานะคะอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมา สานความสัมพันธ์ใหม่อยู่นะคะเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งการที่เราตัดสินใจหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนั้นมา อย่าไปปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอดีตนะคะ รักตัวเองให้มากๆแล้วพาตัวเองไปพบเจอกับความรักที่ดีชีวิตที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Rainniegypsychannel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกถุงกำมะหยี่สีดำถุงนี้หรือว่าถุงหมายเลข2นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าคนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นเลยนะขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายนี้หวังว่าคลิปคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อคลายเครียดนะคะอย่านำไปจริงจังหรือไป เครียดในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ ที่สำคัญนะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของช่องเราเอาละค่ะมาดูกันถุงกำมะหยี่สีดำถุงนี้ จะบอกว่าคนที่เลิกกันไปนั้นนะคะที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ก่อนอื่นเลยนะขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์บอกกันได้เลยยินดีรับฟังทุกความเห็นนะคะอีกอย่างคลิปของเราเป็น timeless จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้เพราะว่าไพ่จะมีอิทธิพล 1-3 เดือนนับจากวันที่เข้ามาดู มาเรามาดูกันเลยเช็คพลังงานกันหน่อยเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้มีชาวลัคนาราศีไหนบ้างมาดูนะคะ7เหรียญค่ะใบแรกของโคน7ถ้วยค่ะ7 7 2เหรียญนะคะ3เหรียญค่ะ ใบที่5 The Magician ใบที่6ครับ10ถ้วย อุ้ยดีจัง4เหรียญ6คทา อุ้ยพลังงานไพ่คือดีนะทุกคนดีมากเลย3คทา7733ไม่ได้ใบหวยแค่มันขึ้นเฉยๆนะคะทุกคน แล้วก็ราชินีถือถ้วย คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลข3ไม่3สิถุงกำมะหยี่สีดำนะคะถุงหมายเลข2เนี้ยส่วนใหญ่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรชาวธาตุดินแล้วก็กรกฎมีนพิจิกชาวธาตุน้ำของเรานั่นเองนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้เหมือนมี คนเข้ามาให้เลือกหรือมีอะไรงานอะไรก็ตามแต่มันขึ้นพลังงานความรักมากกว่าของคุณน่าจะเป็นคนเหมือนมีช้อยเข้ามาให้เลือกเยอะว่าเอายังไงดีคุณมีความสงสัยคุณมีความลังเลคุณจะเอายังไงต่อดีนะคะเนี่ย7ถ้วย7เหรียญมาบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเหมือนคุณได้แบบลงทุนลงแรงแบบสร้างมันมาสักพักแล้วมันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบเนี่ยมันตรงกับ10ถ้วยคุณก็เลยว่ามันจะไปต่อดีไหมเอายังไงดี คือคุณมองอยู่คุณก็แต่10ถ้วยมันตรงอ่ะมันเป็นความรักที่ไปต่อได้นะทุกคนเนี่ย2เหรียญมาบอกว่า คนรักเก่าของคุณอ่ะเขาจะแบบช่วงนี้นะมันจะเป็นแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายกลับมาเดี๋ยวหายเนี่ยไม่ว่าใช่คนที่เลิกคุยกันไปหรือเปล่านะคะแต่มันตรงกับ6คทามีโอกาสที่การที่เขากลับมาครั้งนี้มันจะกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็เนี่ย Magician ตรงกับ ราชินีถือถ้วยนะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์ไม่ว่าคุณจะ กำลังเลือกกำลังลังเลหรือตัดสินใจอะไรก็ได้ไม่มั่นใจในการตัดสินใจเนี่ยเชื่อในเซนส์ตัวเองเยอะๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคนที่เลิกคุยกันไปเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกถุงกำมะหยี่สีดำถุงนี้นะคะ ใบแรกนะเขาคิดถึงคุณบ้างไหม The Fool 5ดาบ มา เอาให้สุด Tower ค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ขอขยายอี5ดาบกับ Tower หน่อยนะ มันยังไงกันแน่เนี่ย ขอขยาย3ใบ อ่ะมา ขยายมาแล้วอีจาก5ดาบกับอี Tower นะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็สงสัยก็เลยให้ไพ่ขยายช่วยขยายให้น้อยว่ามันเป็นยังไงนะคะถามว่าคนที่เลิกคุยกันไปอ่ะเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเอาจริงๆเลยนะถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแต่เขาอ่ะรู้สึกว่าการที่แบบ มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเลิกคุยกันไปแล้วเขารู้สึกว่าเขามีอิสระในการใช้ชีวิตเขารู้สึกว่าเขาได้กลับมาใช้ชีวิตในจุดที่เขาต้องการเป็นแบบเหมือนแบบเป็นอิสระมากกว่าแล้วก็ถามว่า5ดาบกับ Tower เนี่ยตอนแรกเขารู้สึกแบบเขารู้สึกถูกทอดทิ้งรู้สึกแบบไม่ได้รับความใส่ใจไม่ได้รับความดูแลเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันกลับมาอยู่ในจุดของฉันก่อนแล้วกัน กลับมาแบบ อยู่ในจุดที่ safe zone แล้วถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึง แล้วถามว่าเขาอยากกลับมาไหมอยากกลับมานะทำไมถึงบอกว่าอยากกลับมา2คทา8คทามา เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจในอี5ดาบนี่แหละ คือความแบบรู้สึกนอยรู้สึกแบบ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากกลับมาเรียนรู้กันใหม่ อยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะ นอกจากจะคิดถึงแล้วยังไม่พอยังบอกว่าน้อยใจด้วยนะ ที่ผ่านมาไม่ได้รับความเอาใจใส่ไม่ได้รับการดูแลรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยว่าเดี๋ยวฉันไปใช้ชีวิตของฉันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คิดถึงด้วย อยากกลับมาด้วยนะคะ เป็นแบบอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากกลับมาเรียนรู้กันใหม่ แต่ช่วงเนี้ยเขายังนิ่งอยู่แหละ เขายังแบบ ยังไม่กล้ามาชัดเจนอะไรขนาดนั้น แต่สักพักทุกอย่างจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ทำไมบอกว่าสักพัก เพราะ The Tower มันขึ้นไม่นานหรอกนะคะ เดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้น มันจะดีขึ้นนะ ไหนดูซิ นอกจากเขาคิดถึงคุณแล้ว เขานิ่งแล้วนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใบแรกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ คิงถือเหรียญ The Hierophant และใบสุดท้าย คุณยังไงเขาก็กลับมานะ คนเนี้ยยังไงก็กลับไปไม่รอดหรอก ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึก ได้ถามว่ารักไหมรัก เขารู้สึกว่าคุณเป็นแฟนที่สายเปย์เป็นแฟนที่ดูแล take care เขาได้นะ เขาก็น่าจะกลับมาในเร็วๆนี้คิดถึงแหละ เขามองคุณเป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็มองเป็น คนรักที่คอยอยู่เคียงข้าง คอย support เป็นอย่างดีนะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกถุงกำมะหยี่สีดำนี้ คนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณแหละ อยากกลับมาไหมอยากกลับมา ถามว่าพลังงานไพ่เขากลับมายังก็กลับมาแต่กลับมาเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่อีกสักพักทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆ สู้ต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกถุงกำมะหยี่สีคัสตาร์ดหรือถุงหมายเลข3ถุงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคนที่เลิกคุยกันไปเนี่ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้นะคะ หวังว่าคำทำนายนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อยเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่านำไปเครียดหรือไปกังวลจากคำทำนายนี้นะคะ ที่สำคัญขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของช่องเรา เอาละเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่า ถุงกำมะหยี่สีเหลืองถุงหมายเลข3นี้ คนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคลิปของเราเป็น timeless จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ พลังงานไพ่จะมีอิทธิพล 1-3 เดือน นับจากวันที่เข้ามาดูได้เลย ไหนมาดูกันเลยค่ะ คนที่เลิกคุยกันไปเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ไหนมาดูสิ คนที่เลือกไพ่เกาะไม่ใช่ไพ่สิ ขอโทษค่ะ ถุงกำมะหยี่สีเหลืองคัสตาร์ด ถุงหมายเลข3นี้เป็นชาวลัคนาราศีไหนกันบ้างที่เข้ามารับชมรับฟังตอนนี้เกิดอะไรกับคุณบ้าง ใบแรกเลยค่ะ 5 ดาบ ไม่ใช่ 5 คทาค่ะทุกคนเล่นมุกแหละเนาะ9 คทาเป็นยังไงคะ ช่วงนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจงานเยอะภาระเยอะทุกอย่างมันดูเหนื่อยไปหมดมีปัญหาจุกจิกไปหมดเลยใช่ไหมคะตอนนี้ The Hierophant ค่ะ ชัดไหมอะทุกคนชัดอยู่เนาะ ใบที่4ค่ะ8ดาบเนี่ย มันเหนื่อยมันท้อมันเบื่อมันหน่ายจนอยากหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหมทุกคน อยากไปใช้ชีวิตที่มีความสุขอยากไปแบบเที่ยวไปแฮปปี้ไปแบบ ออกไปเรียนรู้โลกกว้างไปตามหาชีวิตที่แท้จริงตามหาความสุขที่แท้จริง7ดาบระมัดระวังการถูกขโมยผลงานถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังหรือถูกทำอะไรลับหลังนะคะในช่วงนี้นะ1ถ้วย1ถ้วยนะคะ1ถ้วยถ้าใครรอความรักอยู่จะมีความรักเข้ามา มีโชคมีลาภอยู่นะคะช่วงนี้ มันไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆหรอกค่ะชีวิตคนเรามันก็ต้องมีเรื่องดีบ้างเลยเนาะ เด็กถือดาบเนี่ยมาย้ำว่าคุณทำงานหลายอย่างมาก ได้หลายอย่างหลาย เหมือนทศกัณฐ์อะคนนึงอะ10มือทำหลายอย่างมากช่วงนี้5ถ้วยมาตรงกับ8ถ้วยทุกคนเนี่ยคือจักรวาลจัดสรรมากพลังงานไพ่ของคุณคือขึ้นความเบื่อหน่ายมีเรื่องทุกข์ฝังใจอยู่ที่เรายังปลดล็อกไม่ได้นะคะเนี่ยมันยังลืมไม่ได้เลยเนี่ย ปลดล็อกตัวเองยังไม่ได้นะคะ อัศวินถือดาบ พลังงานไพ่ของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองถุงกำมะหยี่สีเหลืองคัสตาร์ดในตอนนี้นะคะจะเป็นชาวลัคนาราศี สิงห์ธนูเมษ กรกฎมีนพิจิกนะคะ พลังงานของพวกคุณขึ้นค่อนข้างชัดในไพ่ ในถุงกำมะหยี่สีเหลืองถุงหมายเลข3นี้นะคะ อันนี้ก็จะไพ่อยู่ก็งงตัวเองเหมือนกัน มันชินนะคะ ขอโทษด้วย แล้วก็ในตอนนี้นะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยเนี่ยค่ะก้าวคทามา ปัญหามันจะจุกจิกขนาดไหนนะคะ มันจะเบื่อจนอยากหันหลังให้กับทุกสิ่ง เรื่องในอดีตก็ยังอยู่ในใจปลดล็อกไม่ได้ ทำงานเหมือนทศกัณฐ์10มือ ขอให้คุณเพิ่มความรอบคอบเข้าไปในงานให้มากๆเนี่ยเด็กถือดาบมันก็มาย้ำความรอบคอบ อัศวินถือดาบ ก็มาย้ำความรอบคอบด้วยความที่เราทำหลายอย่างไม่แปลกที่มันจะเหนื่อย มันจะมีปัญหาจุกจิกขึ้นตามมา ถ้าเราเพิ่มความรอบคอบเข้าไป เนี่ยอีเจ็ดดาบไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอน ฉะนั้นเราต้องอยู่เหนือดวง แล้วเรามาดูดวงแล้วเราจะเป็นตามดวงไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ให้เราเพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวัง ให้มากยิ่งขึ้น แล้วสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู3ใบเนี่ย 4ใบเนี่ยนะคะ 1ถ้วย 3ถ้วย 8ถ้วย 5ถ้วย ทำไมพลังงานไพ่มันถึงขึ้นคล้องจองกันขนาดนี้ การที่คุณเบื่อหน่าย คุณอยากหันหลังไป จากสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ย คุณดูนะ 8ถ้วยเนี่ย ถ้วยไม่ได้ล้ม แต่คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง อยากไป ไปไหนก็ได้ 5ถ้วย คุณยังคิดถึงเรื่องในอดีต ถึงความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องงานอะไรอยู่ก็ตาม เนี่ย คุณดูมันมี2ถ้วยอยู่ข้างหลัง ตรงเนี้ยมีสะพาน คือถ้าข้ามไปทุกสิ่งทุกอย่าง คือความสุขความสำเร็จข่าวดีการเฉลิมฉลองความรักที่ดีรอคุณอยู่ ฉะนั้นปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเอง จมอยู่กับความทุกข์ จงเป็นคนที่อยู่เหนือดวง นะคะ แล้วความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ เอาละเรามาดูกัน คนที่เลิกคุยกันไป เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ สามคทา อุ้ยยังไงก็คิดถึงเนี่ย เห็นไหม สี่ถ้วยมาย้ำสามคทา ยังไงเขาก็คิดถึง คิดถึง คิดถึงแบบคิดถึงจริงๆ เนี่ย แต่มันก็มีแบบถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหม อยากกลับมาไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่า The Fool เป็นเหมือนอิสระ เขาก็รู้สึกอยากคิดถึงแหละ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นอิสระ เหมือนมี โอกาสได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเหมือนกัน อะไรเงี้ย เหมือนได้โลดแล่นประมาณเนี้ย คิดถึงไหม คิดถึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง นอกจากคิดถึงแล้ว มีความรู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ The Hangman เขากำลังคิดหาคำตอบเกี่ยวกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนสวย เป็นคนรูปร่างบุคลิกดี รูปหล่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขากำลังคิดหาคำตอบเกี่ยวกับคุณ คิดแบบคิดหนักด้วย เครียด วิตกกังวลเกี่ยวกับคุณได้เลยแหละ เพื่อหาคำตอบนี้มา แต่เขาจะคิดหาคำตอบออกอยู่ นะคะ ถามว่าคนที่เลิกคุยกันไปอ่ะ เขาคิดถึงคุณแล้ว เขาอยากกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่าเขาคิดว่าคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์สวย เป็นคนที่แบบน่าค้นหา นะ เรามาดูกันเขาอยากกลับมาบ้างไหม อันนี้ถามให้นะคะ หนึ่งเหรียญ อุ้ยอยากกลับมาไหม อยากกลับมา คนรักเก่าเขาอยากกลับมานะทุกคน แต่ก็ยาก มันเป็นแบบเหนื่อยๆ มันมีแบบ ความเหนื่อยอยู่ที่มาแบบความ ถามว่าอยากกลับมาไหมก็อยากกลับมา แต่ก็มีความเหนื่อย มีความเครียดอยู่ แต่กลับมาแหละ ยังไงก็กลับนะคะ เขาคิดถึง คิดถึงมากด้วย นะ แต่ก็ยังมีแบบมีห่วงความโสดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเป็นอิสระของเขามากกว่านะ รักไหมรัก คิดถึงไหมคิดถึง อยากกลับมาไหมอยากกลับมานะคะ สำหรับคนที่เลือก ถุงกำมะหยี่สีเหลืองคัสตาร์ดนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆ ของคุณอยากแนะนำเลยจงเป็นคนที่อยู่เหนือดวงจากที่เราดูไปแล้ว ระมัดระวังเพิ่มความรอบคอบเข้าไปในทุกสิ่งแล้วสิ่งนั้นจะส่งผลดีต่อคุณนะคะ ปลดล็อกตัวเองออกจากความทุกข์ให้ได้เพื่อไปเจอความรักที่ดี ข่าวดี ความสัมพันธ์ที่ดี รออยู่เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ